ผลิตภัณฑ์ซาเน่แบรนด์เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโกโก้ ทานควบคู่กับอาหารหลัก 5 หมู่ปกติ จะสามารถควบคุมน้ำหนักได้ บางคนทานประจำนี่หุ่นเพรียวลมเลย ล็อตนี้จะหมดอายุวันที่ 10 เดือน 3 2024 ก็คืออีก 6-7 เดือนข้างหน้า ทางบริษัทก็เลยนำมาลดแลกแจกแถม เพื่อให้ทุกท่านได้ดื่มโกโก้ที่เป็นอาหารเสริมและมีประโยชน์ต่อร่างกาย ผลิตภัณฑ์นี้ทุกท่านสามารถดื่มได้ยกเว้นเด็กทารกและสตรีมีครรภ์ไม่ควรดื่มเป็นอย่างยิ่ง ใน 1 กล่องโกโก้ซาเน่จะมีทั้งหมด 10 ซอง ราคาโปรโมชั่นช่วงนี้เก็บเงินปลายทาง 1 กล่อง 120 บาท จากราคาปกติ 290 บาท ถ้าซื้อ 3 กล่องส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทาง และถ้าท่านใดที่อยากนำไปจำหน่ายยังต่างจังหวัด ก็ติดต่อมาได้นะคะ สินค้ามีจำนวนมาก จะขายเทออกเพราะว่าอีก 6 เดือนก็จะหมดอายุแล้ว ปกติ 1 กล่องราคาจะตกอยู่ที่ 290 บาท ฝากทุกท่านนะคะ ท่านใดยังไม่ทดลองดื่มก็ไปดื่มได้ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโกโก้จะช่วยควบคุมน้ำหนัก แต่ท่านต้องทานข้าวปกติ ท่านก็จะมีน้ำหนักที่ไม่เพิ่มขึ้นดีแน่นอน อย่าลืมนะคะ ท่านใดสนใจสั่งซื้อได้ มีเก็บเงินปลายทาง 1 กล่อง 120 บาท ถ้า 3 กล่อง 300 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ 097 301 7815 097 301 7815 นะคะ